สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงาน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ ทุกสาขาอาชีพเนาะครับ ช่วงเที่ยงๆ นี่ก็ลุงอ้วนผ่านมาหาเลาะพี่น้องเอ้ย นำท่งนำท่า มาพ้อพ่อใหญ่ลาวเลี้ยงงัว อยู่กับความแห้งความแล้งพี่น้อง พี้ละทางโคกโซนบ้านหนองหอยคู่ ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย มาขออนุญาตพ่อใหญ่ลาวถ่ายทำ อากาศกะทรงฮ้อนๆ นี่พี่น้อง จักเป็นจังไดดอก บ่มีความหนาวเลย มื้อนี้ทรงสิฮ้อนตั้งหัวปีแท้เนาะ โอ้ พ่อใหญ่งัวลาวก็หลายตัวตัวนี้แหม เอาพ่อใหญ่สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายทำเด้อพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่อยู่บ้านใดครับ ขออนุญาตเถอะ
กองขัน
โอ้ กองขันนี่ พ่อใหญ่ลาวอยู่กองขันว่าซั่นพี่น้อง ลาวก็ว่าเป็นผู้ใดมาหาใส่บ่วงใส่หนูบ่ว่าซั่นว่า <laughs> ลาวก็บ่ค่อยเห็นผู้ใดมาถ่ายทำเนาะพี่น้องเอ้ย ธรรมดาละ ลุงอ้วนมาขออนุญาตลาวถ่ายคลิป นำเสนอภาพบรรยากาศ ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง คนเลี้ยงงัวคือกัน เห็นกันก็เลยมาทักทาย ถามข่าวถามคาวซั่นดอก โอ้ งัวลาวหลายตัว แต่จักตัวพ่อใหญ่งัว
ทุกปีมันบ่ได้ขึ้นมาพี้เด้ อยู่บ้าน
อยู่แถวบ้านถามมันอยู่แถวนาม่วงนั่นดิ
ไปเลี้ยงทางโนนม่วงทางพุ้นนะ
โอ้ ทางโนนม่วงนั่นพุ้นนะ
บัดนี้ปีนี้มันน้ำท่วมหมดแล้วนะ
บ่มีหญ้า <laughs> พ่อใหญ่ลาวว่า
เฟืองก็บ่มี หญ้า
ทุกปีลาวสิอยู่สนบ้านทางพุ้นทางนาม่วงเพิ่น ทางลุงอ้วนก็บ่ฮู้จัก ก็ได้ยินแต่ว่านาม่วง นาม่วง คือมาทางพี้พี่น้อง ปีนี้พี่น้อง ให้อยู่งัวลาวกินเฟียงดีอยู่นี่พุ้นน่ะ จักสิกินหยังเนาะ คันบ่กินเฟียงก็ได้ โอ้ งัวหลายตัวตัวนี้แหม งัวน้อยก็หลาย
มื้อสองมื้อเจ้าลงไปบ้านเลยนี่
โอ้
เลี้ยงท่งบ้าน
อยู่คุ้มทางใดครับ
หลังสหกรณ์มา
โอ้ หลังสหกรณ์ไปหั่นน่ะ ของเขาเจ้ารับซื้อยูคา
ไปกินพุ้นพ่อหญ้าพี่พงค่อยขึ้นมาใหม่
เอาไปเอาคอกนอนอยู่หน้าพี่วะ
นี่คอกอยู่หน้า
โอ้ แต่พ่อพญาเพ่งแล้วว่าจักกล้วยงัวคอกหนึ่งก็อยู่หั่นว่าซั่น
คนละฟอกกับมัน กับหน้าบักเน่านะ
โอ้โห หน้าเอาเน่า <laughs> มันแต่คอกใหญ่ๆ เนาะ ปีนี้ได้ขายออกจักตัวไปแล้วพ่อใหญ่
เขาก็ได้ขายออกสองตัว
โอ้ งัวมันราคาบ่แพงเนาะ งัว
ขายแต่งัวเถิกน้อย มันก็เบิด มีแต่งัวบ่ทันเซานมมันบัดนี้นะ
<laughs> ปีนี้ขายออกสองตัวไปหั่นพี่น้อง อันที่ขายเราก็ขายได้นั่นอยู่ดอก แต่ว่างัวมันขาดน้ำเลี้ยง ทั้งงัวราคาบ่ดี เราขายออกสองตัวไปถึงงัวเถิกน้อยน้อยว่าซั่น โอ้ เพิ่นมีคอกคุมฝูงมันละสำบายแล้ว งัวหลายปานนี้เนาะ สิขึ้นสิติดสัตว์เป็นสัตว์เขาก็มีพ่อคุ้มฝูงโลด
ราคา 51,000 ซื้อมา
โอ้
ของขายได้ขาย 20,000 กว่า
เพิ่นได้จักปีแล้วครับนี่
ฮะ
บักอันพ่อคุ้มฝูงเฮานี่ บักพ่อพันธุ์นี่
ตัวนี้ซื้อมาใหม่ดินี่
ฮะ ซื้อมาใหม่บ่เท่าไหร่พ่อใหญ่ซื้อมา
เออ 35,000 นี่ตัวนี้
เนี่ย โอ้ เพิ่นอายุจักปีแล้วครับนี่
มาอยู่นี่ได้นี่ละปีสอง
ปีสอง ซื้อมา 35,000 งัว 35,000 พี่น้อง พ่อใหญ่เราว่าเราซื้อมาได้ 2 ปีแล้ว บักพ่อพันธุ์ พ่อคุ้มฝูง ก็ตัวใหญ่ตัวละ ลุงอ้วนบ่อยากเข้าไปใกล้ดอก งัวเราสิตื่น มันเหลียวเบิ่งอยู่ เหลียวเบิ่งอยู่นี่ <laughs> ยังใครอยู่ดีเรา เจ้าของเราอยู่นำอยู่ โอ้ งัวนี่เพิ่นบ่ได้ย้านแดดคือควายเนาะ ควายซ้ำนี่หลบแดดแล้วเนี่ย คันบ่มีน้ำมีสา เพิ่นหัวสุบเข้าในฮ่มแล้ว งัวราคากับงัวก็บ่ขึ้นเนาะพ่อใหญ่เนาะ จักพอปานใด
แซงเห็นผางขึ้นมา
ฮะ
สี่สอบห้าสอบ คันได้กินแล้วก็ยามได้บ่นี่
ไปถางหญ้าทางไหน คือสิมีหญ้า หน้าปังพุ้นบ่
หน้าปังบ่นะ
เอา เขาเจ้าบ่ฉีดยาอีหยังบ่
โอ้ ไปถางหน้า <coughs> นำนาเจ้าของ
โอ้ นาเจ้าของ จักเนาะ หม่องใดฉีดบ่ฉีดเนาะ นาเจ้าของก็บ่มีหญ้า โอ้ มี เขาเจ้าบ่ฉีดยา นาพื้นก็เฮาก็เสี่ยง เขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้าผือฆ่าหยัง โอ้ หลายตัวปานนี้ สี่สอบก็อยู่ได้บ่พ่อใหญ่
ฮะ
ตามเยื่อกันไปติ หญ้าน่ะ หลายตัวปานนี้ สี่สอบห้าสอบก็อยู่ได้แล้วติ
ขายออกเรื่อย มันก็ออกมานำเรื่อย
ว่านไปตลาดนัดบ้านโนนสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย ตำบลหนองหลวงเฝ้าไร่เพิ่น ราคางัวก็ว่างัวอยากขาดตลาดว่าซั่น ว่าเวียดเขาเจ้าซื้อ ต้อนซื้อไปเบิดแล้ว งัวอ้วนก็ได้
คือหว่าง 2-3 ปี คือหลังใช่อยู่ราคางัว
ครับ งัวอยากขาดตลาดแล้วว่าซั่น ขาดตลาดก็มีแต่เพิ่นนายฮ้อยเพิ่นซื้อกัน <laughs> มีแต่นายฮ้อยเพิ่นซื้อกัน ว่านแตกแซวๆ อยู่ ลุงอ้วนก็เลยเก็บภาพบรรยากาศบ่ปานใดก็เลยถ่ายแหน่ก็เลยกลับ งัวเข้าตลาดก็บ่ค่อยหลายดอก พ่อใหญ่เลี้ยงงัวมาจักปีแล้วพ่อใหญ่
ฮะ
เลี้ยงงัวมาจักปีแล้ว
ว่าหมด 10 กว่าปีแล้ว
โอ้ 10 กว่าปีแล้ว ก็บ่คิดว่าอยากเซาเลี้ยงบ่ เห็นงัวถึก
เลี้ยงทีแรกก็มีเจ็ดตัว
โอ้ มีเจ็ดตัว
ว่าขาย ว่าพื้นขายมัน ขายยกออกเป็นครึ่งเท่านึงก็
โอ้
บ่นั่นบัดนี้มันก็แพร่ออกมาเรื่อย
<laughs> งัวมันแพร่ไวเนาะ งัวไทยพื้นเมืองเฮา งัวน้อยเนี่ย
คือปีนี้ก็ได้ 10 กว่าตัว เป็นงัวน้อย
เออ โอ้ ยังว่าผมเบิ่งอยู่ เอางัวน้อย พ่อใหญ่คือมีแต่งัวน้อยหลายแท้ ออกได้ 10 กว่าตัวแล้ว โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่างัวถืกเสียแล้วขาย เซาเลี้ยงแล้วก็เซาบ่ได้ เพราะว่างัวเราแพร่ดี แต่ออกมาก็ 10 กว่าตัวแล้วปีนี้งัวน้อยเรา งัวเพิ่ม
งัวพ่อเพิ่นปันไว้ให้ บัดนี้เจ้าของเซาไปนอกไปนาก็เลยไปมาเลี้ยงเอา
ครับ งัวมูลงัวมั่งพ่อปันไว้ให้ แล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ
เพิ่นปันไว้ให้ทั้งงัวทั้งควายพุ่นล่ะ
ครับ โอ้ ไปนอกไปนาทำงานต่างประเทศติพ่อใหญ่ ไปประเทศใดล่ะ
ไปไต้หวัน
โอ้ ไปไต้หวัน
ไต้หวัน 8 ปี
โอ้ อยู่ 8 ปีพุ่นติ มีทุนมีฮอนมันเติบติ ครับว่าซั่นเนาะ เป็นหลายปีอยู่ นี่งัวราคา 35,000 พี่น้อง เพิ่นซื้อมาได้ 2 ปีแล้วนี่ พ่อพันธุ์เพิ่น เนี่ย นี่ เนี่ย โอ้ เพิ่นก็ให้ลูกให้เต้า
ของข้านไปหาเลยนั่น ฮะ ผู้ใบเอามาให้นะ
โอ้ พ่อค้า
เออ พ่อค้า
พ่อค้าเพิ่นเอามาส่งให้เลย ว่าหางัวพ่อพันธุ์มาให้แหน่ติ พ่อคุ้มฝูงมาให้แหน่ติ
เออ
ข้านไปหา <laughs> พ่อค้าคนรู้จักกันเพิ่นก็เอามาให้โลดติ 35,000 จักตัวกับพ่อใหญ่งัวนี่
32
โอ้ 32 เลี้ยงคนเดียว เพิ่นก็บ่ไปไสเลยติ ม้วนเฟียงอยู่นี่ล่ะติ
กินเฟืองกินน้ำมันก็แล้ว
เออ
ครับ
จะสิโค้งจะบ่จักหน่อย จักหน่อยก็โค้งแล้วติ โค้งกลับแล้ว
เออ บ่ายโค้งกลับ ไปพุ่นก็งัวหมู่ใหญ่อยู่ฟากนึงก็เลย
โอ้
ทั้งงัวทั้งควาย
ครับ 30 กว่าตัวงัว
ออกซุมยายต่อยไป 60 70 พุ่นงัวกับเจ้า
อยู่นี่ 30 30 ก็ได้ลูกปีละ 10 กว่าตัว โอ้ งัวน้อยพอดี ปีนี้ 10 กว่าตัว ปีหน้าก็ได้ 10 กว่าตัวอีก โอ้ ถืกบ่แพงก็เลี้ยงอยู่จั่งซี้ติพ่อใหญ่ มันก็เลี้ยงมาเนาะ เพราะว่าใหญ่เพิ่นปันให้เลี้ยง ก็เลี้ยงมาเรื่อย 10 กว่าปีแล้วว่าซั่น หลังจากกลับมาจากนอกจากนาก็มาเลี้ยงต่อ สืบสานต่อ ถืกแพงก็เลี้ยงจั่งซี้แล้ว บ่คิดว่าสิขาย ขายก็ขาย ทยอยขาย บ่ขายเบิดเข้าไป ก็เลี้ยงจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ใจรัก คนใจรักเลี้ยงงัว
ขายไปนะ มันบ่ได้ขายเบิด
เออ พอได้ใช้อยู่
ขายเบิดแล้วก็จักสิไปเฮ็ดหยังเนาะ
เออ <laughs> เฮ็ดนาก็พอปานนั้นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เฮ็ดนา
เออ
<coughs> เฮ็ดผู้เดียวมันก็แล้วแล้ว มันเฮ็ดง่ายนาน่ะ
เออ ก็เฮ็ดพอได้อยู่ได้กิน เออ
บ่ได้ดำคือตะกี้
เออ งัวเถิกน้อยจักตัวละพ่อใหญ่นี่
ฮะ
งัวเถิกน้อยจักตัว
งัวบ่ห้าหกตัว งัวเถิกน้อย
เออ เทียบพี่น้องอยากมาซื้อมาหาบ่ว่าสิขายแต่งัวเถิกน้อย
มันหมุนหมุนตัวเป็นตาขาย
บ่
ตัวน้อยๆ
ครับ มันมีแต่งัวน้อยอยู่ หานี่พอขายเนาะ พ่อใหญ่เราเลี้ยงงัวก็สิพออยู่โลดติพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงมา 10 กว่าปีแล้ว แม่นถืกหรือแพงก็เลี้ยงอยู่จั่งซี้แหละ คันเซาเลี้ยงงัวก็จักสิไปหาเฮ็ดหยังอะไรได้เสริมแล้วว่า เลี้ยงมันถือว่าเป็นอาชีพเสริมเด้นี่ เราเฮ็ดมานี่ <coughs> อาชีพเสริมเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย พอได้ใช้ได้สอยนำมันอยู่หั่น ทนเอา ราคาก็สิบ่ขึ้นอยู่บ่เนาะพ่อใหญ่ มันลงได้ขึ้นก็สิบ่ขึ้นได้กันบ่
ฟังราคาพุ่นละ
<laughs> ฟังราคาก่อนติ
ซุมมันขายเขาไปประมาณสองเถิกกัน คันตามหลักคันว่ามันก็ได้ 20,000 อันนี้จะขายตัวละ 10,000
ขายตัวละหมื่น โอ้ ตะกี้ตัวละ 20,000 ติ
โอ้ ตะกี้คันซ้ำนี่ได้ละ 20,000
เครื่องต่อเครื่องมันราคาลงนี่ <laughs> โอ้ งัว 30 กว่าตัว ลูกปีละ 10 ตัว โอ้ งัว 35,000 ติ ไปมาส่งพ่อพันธุ์ นาแถวนี้มันนาผู้ใด นาพ่อใหญ่บ่ เนี่ย
บ่ คนนาพ่อใหญ่อยู่
โอ้ โอ้ย แห้งแล้งข้างนอกปีนี้มันเป็นจังไดวะ หาหญ้าเขียวเส้นเดียวก็บ่มี มีแต่เฟียง ไคอยู่ไฟบ่ทันไหม้เนาะ
ร่องนั้นนาตู้ไส้ ร่องนั้นนาตู้สงัด
โอ้ แถบนี้จะนาพี่น้องทั้งกองขันโพธิ์ศรีเด้อพี่น้อง แต่ว่าอยู่ใกล้ทางโซนบ้านห้วยคูหมู่ 14 นาหนัง แต่ว่านาแถวนี้มีแต่ของพี่น้องทั้งกองขันโพธิ์ศรี นาหนังนำกันนี่ล่ะวะ ตำบลนาหนัง โซนทางนี้
นะ จากนี้ลงมานี่แหละ
ครับ
ฟ้าคันขึ้นไปก็เป็นหนองหอยไปหมด
<laughs> ความสุขคนเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย ละว่างัวมูลงัวมั่งหั่นพอปันให้ ไปทำงานเมืองนอกเมืองนากลับมาก็มาสืบสานต่อ เลี้ยงอยู่พอปานนี้ล่ะ 10 กว่าปีแล้ว ก็พอได้ใช้ได้จ่ายนำอยู่ ได้ใช้ได้สอยนำ สิร่ำให้รวยคือตะกี้ก็บ่ปานใดละ ราคาบ่ปานใดแล้วว่า ราคามันถูก ถูกก็บ่ขายเบิดดอก ทยอยขาย เอากำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย คนทำงาน คนใช้แรงงาน ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ กำลังแรงใจคนทำการเกษตร คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เกษตรทุกอย่างหั่นละ ให้โชคกันหมานประสบความสำเร็จ หาเงินได้เงิน สุขภาพแข็งแรง ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมก็ได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาไง สวัสดีครับ โอ้ อยู่ดีมีแฮงนะใหญ่เด้อ ร่ำๆรวยๆ โชคกันหมาน ขออนุญาตถ่ายทำเราพ่อใหญ่เราเลี้ยงงัว ท่ามกลางแสงแดดร้อนๆ พี่น้องเอ้ย